ลอยโอ้เอา้าโอเคบมา<ล>ทอดในกบแล้วนะนี<อ>่กบตัวไง่ายไปเลยคือว่าได้หลายยุวันนี้เฮาสีไปซาป่าก้อนมาวยกน่ากับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมทุกคนนะนี่กะบ่อมอนสิพาสค้นนี่ไปหาเขตแล้วก็ไปหาซาป,ปา่ามาหายนะวันนี้นะ มาเมื่อกุ้นนี่นแหละยังเลยแต่พอมพอมเป็นนี่มานนเอาสีหาซาป่าหรือหาโคเคศนะตามมันห้องห่วยอยู่หายเฮานี่แหละไปวันนี้การนี่มีบททอนสบายดีทุกคนบททอนห่างหายไปนาน,นี่เดี๋ยวนี้หายไปนานไะวิดีโอคลิปกระหึง่งละเพิ่นยังสีตั้งสองใม้เดีย๋ยวบททอนกะสบายดีมาไลยสบายดีนี่นะ สามสามสายนะสองสามไอ้น้องอันนี้นะหลานเนี่ยนี่ลูกอ้ายนี่นะสบายดีท็อปสบายดีเฮ้ยซื้อได้เตัวนะสาวมีไส้เนี่ยผ้ากระหยังเนี่ยเพื่อหาเก็บเขตนะให้มาท่อนโขได้ละน้อยเนี่อมีมาน้อยพร้อมสองตัวไปนด้มันหน้าตัวนึงอยู่พูปไปเดี๋ยวห้าสิบไปหาโคเขตเลยกะนซาปาเลยแต่น้องไส้สองคนแล้วกะ นี่ลานซาว่ามโตูมีมีเป็นทีมเลยนะอยู่เฮือนี้เขตบ่ดเรื่องไงมึงด้วยล่ะอายี่ยเ่ย่ยี่ยี่ยี่ย่ย่ยะยี่ยี่่ยี่เ่ยี่ยม่ยี่ย่ยียมันตายเลยคียี่มันย่ยี่ยี่ยีียี่ย่ยีี่ก่อนโอ้ยี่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 ่ะหายี่ย่ยี่ยี่ยี่่ยี่ยี่่ยี่ยีไปได้ครับยย่ตัวยี่ย โอเคนี่น่าได้คิดน่าส่งตัวละโอ้จังแมสชนนะสุนีโอ้มันเท้ากีหินนะไงตามกีหินก็เขียเบาอยู่นะเเาเบาบรรยากาศดีขนาดได้หายก็เพราะว่ามันเป็นดงเป็นป่าดิมีน้ำมันนี่นะมีได่แห้งได้น้ำไหลตลอดเลยแถวนี้ฮะ chưa có tóc ngang đi mày chưa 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 ngang chưa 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 đây chưa chưa nó mình à. okay. à, chưa เขตแถวนี้นะยังบ่งมีเพิรดท่านมาหาได้เพราะว่ามันไกลจากบ้านหลายเติมนะตัวดัำลึกมันอยู่แถวไฮแถวไฮค้อยไปแล้วนี่กัอันนี้ก็ไฮในสาวนะดินมูลออตะกัารผมเพิร์ดไปแล้วนะเนาะกบกบเขคดูว่างง่ายเลยเออโอเคเข่นา่าโอเขหน่าวไปแล้วลเขาหันหลังหง่วงเหรอหง่้งเหรอเนี่ยเสื เห็นหน<ด>้าวะ <sho ves> เอาเลยเลเน,นี่เรียบร้อยมวอซาดไม่ชห็นหน้าเลนมัน้องชวนตัวกินละป่าเท่าจะสะกะว่างนี่แหละนี่ว่างในสาวหอดทับนะเพิ่นให้มาสะนะแต่ว่าเฮาท่านได้สะได้เฮาไปหาเขตก่อนถ้าเบิ่งว่าคันไดเ้เขตหลายบางที่กะ ขั้นขี้ค้านสากระย่านะแต่ว่าขั้นมีได้คลีเทาก็มาสซาเอาป่าอยู่นี่มือถึงง่ายเนี่ยเหาเคยมาโคปีแล้วนี่หลายได้อยู่นี่นี่ยนหน้าบ่เนี่ยชิมีมุ้งไหมเป็นอย่างเนีเรียบร้อยบ่ได้ละได้ละโอ้ขีนหน้าเอาคู่ไหมละป้าป้าไม่กระย่างเดินเอาคู่เลยยะคู่มาให้เอาคู่มานี่นี่เชือคู่ฮะโอเคยูคู่โดยลาเด้อ เอาจนเต็มอันน้นพูดจังเชิญนะโถว้าเราเต็มแล้วเต็มคู่แล้วค่ะเอาปลาแล้วเขาปลาแล้วได้ปะตันแล้วโอเคนี่เห็นดีขานาดได้เขตหน้านี่กินน้อยเก่งมากอันนี้ถักคุบเด้อดโตเด้อโอ้บ่ไล่เห็นได้ตัวใหญ่เทนนะมักนี้ฮะแล้ ยักโคน้าักาเว็บท้าปิ้นกันนะเพราะว่าสีมสองดวงทอดเคือวันน้ำเชไหมโอ้โเอาอีกแล้วผมทอดนะเออมาเอาอันนี้นะนะเด็บร้อยนะมีต่กิดหน้าของเซกก็มีอีกแนนะเอาไปแล้วไปแล้วเอาเลย โอ้โหเนี่ยโมชันนะฟุฟู่ไล่ก็ได้ดูตอ้โหตัวใหญ่ไปท่านนะกอุตไปได้ท่ายิ่งกว่มีท่านนะคนเพราะว่ามันบหูจักว่ามันสิปุตอัยามเลยเด้โอ้ดีหลายแล้วนะบุดเดียวนี่เเอาเอาเลยเอเลยกูเรียบร้อย

ไอ้บอ๊ะโอ้ไปพูนะคุบพลาดตัวใหญ่ได้อืมนะน้ำบกชิโน่โอ้ได้ละน้อยโอ้ชิลเลอมันเบาอันบอ๊ะมัเบาอยู่นะโอ้นี่ขาเบาอยู่นะขาเบาอยู่นะเบามันต้องอยู่ป้องเนาะโอ้หัวไหลตัวใหญ่ขนาดเลยไปวัดเช็ดอีโมงนะนี่บางมนบางบ่อนี่มีคือกันได้ ทีมเนืกระากระปูมันครบนบอเทเรียบร้อยนะเฮาหูจกเอางัดเอาปูข่ายผมปลารดนนิมันตัวน้อยอไบขับผมมาอกประมดนนไแล้วแกงไหโไดไลอะไรมาเลยอ๋อไดไล่ละ ยจะทางไปื้อเลยนุนได้ทั้งกบพร,อร,ร้อมต้แงจิ้โอ้โหอยละหละปุดอะไรดีนเลยไปเจอฝาดเลยโอ้โหหมทอดนี่มานขนาดเลยคุบเอาคุบเอาเลยอเ,เอาไปเลยไปเลย เขตดอดเนี่ยมันอยู่เบาเลยนะเขตนี้ขาวซื่อซอยควายกอแล้วเอ๋อเขาทำแล้วนะน้าทานอไลๆลองไปึ้งหน้าเไ่ขู่ฮัทขู่ปาทำฮัทนี่นะเขตเท่ากับถือว่าได้ลายยูวันนี้เฮาสีไปซาปลาก้อนบัดนี้ ได้คิดประมาณสองปีงแล้วเศร้าสามสิบตัวเลยนี่หลายอยู่เดี๋ยวกลับขึ้นไปซาปลากอนมานน่มีออกกันยะสาจนแห้งจะอ็อกป้านไหมป้านไหมบ่ทอนมากละเป็นซาเลยได้ ทกันา่าสนะสีแหงแ้งละเดี๋ยวหร้จสลามขึ่มกอนเอาึุนกีนะเอาึอ้นกีนะมามาเลยอยูอ่ในน้ำกจะทวจะทวแห้งก็น้ำก็โอ้ป่าเนี่มันหึ้นทํา น้สิกรบกีกรกอื้อทำพ่ได้เลยจังเอาได้บานนี่ทำนี่เลยเราทำมีฝานโอ้โนะห่างจี้โจอยู่เนะฝานะอดเอาไหมนาอนมบ้มาอินนบอบนะแมนบักเข่งนะสาหาเห็นหมดแล้วนะตัวนั้นน ออออาเลยเลยออกไหมแล้วเี่ยไปชนปลากดเราไปเย็บไปเย็บบ้างโอ้ปลาคอนี่นปลาคอนี่มีแต่ตัวโม่ใ่ญ่ไปเลยาเสแลทำเสร็จแลเค่เอาเล้วงสองตัวเอาแล้กเขาทำแล้วตัวนึงเอาลก น้ำแห้งนะเดี๋ยวสิลุยเลยบานนี้งมปลาเลยบ้านอ๋อได้มาทอดกลับเอากลับเอาแล้วก้าบมาเริมีแต่ปลาเขานะมาทอดมอ๋อแต่นี้มันเขาทำเท่านะปลานะน้ำแห้งมีแต่ดินย่อมาะม่ก็ที่ดินใส่เลยงอ๋อจะมาทำนี่เลยขัดเอาแห้งคักโับน้ำเอาแห้งน้ำมันโบน้ำโบเต้น้ำซึมใส่นะทุกคนเอาแห้งคักไว้ได้นะมาทอดงอ๋อเต้ นี่นี่โอตงเอาตัทคานี่ก็ามเหรอเต้าก็แล้วตัวโตเป็นงมได้ตัวหนึ่งนะปลาเข่งนะชิเลอโอนปลาข่าวนะทุกคนปลาขาวกับปลาเข่ง ปักเข่งหน้าได้นี่นะเพราะว่ามันโห o ห e ไปหน้าแล้วมันขึ้นมาอยู่ต่ำห้องอยู่ท่ำปเป็นมกปูไข่เด้ท่อไว้แล้วสาน้ำอ,อ้อยเดี๋ยวเขตกัะเชาะอ,อันป่ากระท่อปนเขตนี้สิ่กลือก้าไว้ละเเ่าสาน้ำอ้อยก็นะน้ำาหลพุพดเดี๋ยวไนะล,ย,ย,วลยป่าลงมาแต่ท่ำป่านี่ก็เข้าเอาเมดแล้วยังเหลือแต่ตูอยู่ในท่ำนะป่าก็ได้หลยเติบ พอได้กินนะเดี๋ยวเอาสิพีเอาอยู่ในถ้ำผู้ก้นแาบนี้นะ,อะโอ้ยออกมาแล้วนะไปน,นะ,นนะปะนะกลุ่มเลยะนะเชือกลูกกระลูกอยู่ตรงนู้นอืพวกอะโอ้ไม้ถังเอาขุดเอาทำบ่ไ่ขุดชนในนี้นะถังป่าออกมาโอ้กระลูกกุ้ลูกมาลนะ เราทำนะมันเลิอกอะมันเอามีได้อยู่แล้วนะทุกคนอยู่ท่ำนะเอาซ้ำได้เฮาเอาได้เอาได้ซ้ำโตอยู่นอกอะไรโตมันเฮาเนอร์เลยสมีได้ได้ลายได้เฮาเนอร์ลายกว่าอยู่ตัวได้ได้กลุ่บปี๊บกลุ่บกิ๊บจะปลาดุกปลาคอนะมันมีได้ปลาดุกจกโตเลยเสียดายน,นะอยู่เนอร์นะเดี๋ยวเฮาก็สซิ่งาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเขากัสิไปหา,หา,หล,าหล้างปูล้างปลาแล้ววันนี้หน้าปลาก็ได้ลายเติบน,น้ำคือทำทยังไงไี้เกลื้อโอ้โหนี่มาเลยโอ้ก็ปูครบนี่ อ๋ตอตะปะขอนะสีปิ้งกินทั้ง,<า>ง,งป่าทั้งขี่ปนกันง่ามคักเลยแล้วามาล้างนี่มาล้างนี่ม<อ>ือดิบือตองบือยาโอ้ก็ซอยตะปะขาวตอนนี้ห้าวผ้ากันล้างปลาแล้วกันล้างกระตุนกระโจเห้าวบอมนะปลากะถือว่าโอเคนะ ในลายถึงโค่นเลยนี่โอ้ไปแล้วเพศไปแล้วพอปะว่เา,าเ,เขาเอา้อแล้วเห็นนะเห็นบนไลนะ์ล้างอีกเจอนะล้างไลน์น้ำด้เพราะว่ามัน,นดินทรายด้วยมันสีฮาร์ดโอเคพอแล้วเหมดอนละ ขึ้นไปเถิงเนะี่ยน้ำมันไกลเด้งส,สวยงามมากเลยนะไะยิ้มเลยน้ำใสกันละเอาแม่สเสตีย์เนาะตอนนี้กะที่สองโมก่กว่าแล้วแหละเคยจะหอดบ่ายโมนะ่งละขึ้นไปหาไอ้อยูก,กินกินข้าวก็แม่ <c oughs> แม่เพนยูเถิงเพื่นกะแกงน้ำไม้ท่านะแกงน้ำไม้ถงข้าวกะเอาปลาขึ้นโดยเฉงนะ,ละนเลือดขิดกับเลือดปลา,าเออขิดหน้ากันลายตูดตึต๊ตตดเลยอืมกบอ้าไปล<ป>ะ เพ่พอดีเต็มกระซ้ามน้อยเอาออกมาเสปานเอาเลือเคไว้ด้ยนะฮะแดงเคลไดประมาณซาเอาเลยนะกเห็นเขาอีก้อมมาหาโคตรลออมีเห็นเนาะนะเขาโูพี่เขาขูดอยู่ทิงกบอันั้กบขูดอบ่อยเนาะจุเอาด้อ่าเอาลยทีเรละปันกันออปดปัเด้อพัอือบปูส้นประชามีช้าวกูมีไฟเหอ ไเซ็ทเออปลาขาเนี่ยก็แบบก็บุกไปทอเฮ้ยจะเพือน้็ตานี่อ่ะาปาขาเอฟเอก็ไม่สะน้ำใสก็มันทำเพี้ยโจุ่นมันละบอเขาสะแต่เธอบ่โอ้ยตอ้าม่ได้กระซัมตัวเอ้ามันนี่ยมันบนงเลยลมน้ลมน้นจะใส มันยังไหลบ้างอยู่เลยในในป่าปิง้งกินสองปิ้งนะสนุนที่เหลือนะปั่นกันนะปั่นกับในสาวนะจะโหดป่นน,น้อยพป่านไม่ติดปากคอพอดีแกงพอดีแกงกินใช่นี้สำเนียเกาอีอ่าวไปป้อยน้องกันนะปั่นกันเดี๋ยวคางเลยปัน่นร้อนไม่แน่เลยคางเทิงก็ได้เลยอือโอเคอย่างนั้นแหละเสร็เดี๋ยวกล้องเลยอ,อ ปลาปีงได้สุกแล้วซุกไหวได้ป่านี่นะทางไฟน่าดีหนูกะสุกแล้วทางนี้การอันนั้นนะปั่นกันแล้วแล้วนนี้กระคีดของ,งปา่านี่ปั่นกันแล้วเข้าเดียวมากใช่ไหมพอไปไปกินเข้ากันแล้วละมือนี้มีปิ้งปลาเลยนะสุกแล้วปิ้งปลากนัน มาม嘛ข้าวเม่เฮาละกินก้อนละกับในสาวคนไม่ใช่คนกินข้าวไม่ใช่ปลาล่างกินข้าวก่อนปีฝาแกงโนมัยนะอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานเฮาเยอะลงมาเนี่ยเข้าหมดมาเด้อมาเด้อโนไม้ขึ้นกินที่หนึ่งเฮาป้าลายกะอืมกิเยอะเข้าข้าป้าลายกะกินจะ่หนูกินแตกระแตง เป็นซิจูนาารกายากาศกินปิ้งปลากับแกงมมหครับ๊ะืมจปิ้งปลา ไมกัพุ่งเอง่คูควายนะบอมันแดงกัเยอะเข้าีเพลงตัวคูเิไมจ้ำประเดเด่นมำนันันตัวใหตัวอาวกินรับสมอยมาดับ